แวะดูแป้งร่ำนะ
ก็จะขยายข้อออกมาครับ เอฟ ซี บอกว่ามันแคบขยายหลักมาตรงเนี้ยครับนี่สุดตรงเนี้ย
ขยายอะไร อันนี้ทำให้ถูกเข้าใจเปล่า
รูไอ้ไม่ใช่ ก็คือตีออกมาให้เป็นกล่องให้แป้งล่างออกมาเดิน
อันนี้ทำให้ถูกรู้เปล่าทำคอกแป้งร่ำมันทำไม่ถูกเข้าใจไหม
เออครับ
ยังไม่รู้ตัวเราทำผิดเนี่ย
ผิดจังไหนครับ
อ้าวคอกแป้งร่ำไหนที่ตากขี้อยู่ตรงไหนพี่หมักไว้อย่างนั้นมันก็
บอ
มันก็อยู่ไม่ได้แหละ
นู่นผมเอาไปกองไว้นู่น
เอ้ย
อ๋อขยันตักเอาบ่
ตักตักเอาไปกองไว้นู่น
ทำคอกแป้งร่ำเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าพี่จะให้อาหารไอ้ตัวที่ให้อาหารไม่ต้องมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เนี่ยเวลามันยื่นหน้ามาให้มันกิน ข้างหลังพี่ต้องปล่อยโล่งแล้วกวาดขี้มันออกไปมันตากแดด
นู่น ผมเอาไปผมผมเขียนไปไว้นู่นตากขี้มัน
เห็นอะไรก็เจ้ากวาดออกอยู่เมื่อวานนี่
ก็นั่นแหละเอาไปกองไว้นู่น
เนี่ยมันเป็นช้ำอย่างเงี้ยมันก็เป็นเชื้อโรคเชื้อราดิ
เอาแล้วครับพี่น้อง
อันนี้มันเพิ่งจะเป็นเมื่อเช้า
โอ้ย
ก็มันจีใส
จะไปมุงหลังคงหลังคาอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้มุง ก็เอ้เขาว่ามันว่าฝนตกมามันจะเปียก
เนี่ยก็พูดอยู่เนี่ยก็บอกอยู่เนี่ย
ก็มุงมันจะเปียก
หัดฟังบ้างเวลาบอกนะ
เอาแล้วแอดใจ
จะเถียงไปไหนเนี่ย
เออ
ก็มุงไม่ให้มันเปียกนะ
ต้นทุเรียนต้นไหนแป้งล่ำมันชนต้นนี้เปล่า
นี่ครับต้นนี้
ต้นไหน
นี่นี่ต้นทุเรียน
โอ้ยไม่รอดรุ่นนี้นะ
รอด
ถ้ารอดไปเอาเงินกับค่อยเลยร้อยหนึ่งถ้ารอดอ่ะ
โอ้ยไม้ร้อยหนึ่ง
โอ้ยหนึ่งสองสี่หกเจ็ดโอ้ยพอดีครับมีหลักฐาน
เอา เอาให้ร้อยหนึ่งยังไม่เอาเลยดู
ร้อยเดียว
ไม่ ลุงจ่ายให้ร้อยเดียว
แตกไหมเนี่ย
ลุง
มันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
ย่อย
เฮ้
เสียวแล้วเลย
ย
แตกอยู่
ไปดูหลังคอกวัวเป็นยังไง
ทำคอกแป้งล่ำต้องทำอย่างนี้ทำออกมานี่
เอ๊ะแป้ง
อืม
ดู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 
ไอ้คอกอาหารที่มันกินอาหารนะมัน
แป้งรำอยากคุยด้วย
อ๋อนี่ไงตามหลักแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหน้าอย่างนี้นี่
ผม
ที่เราเคยไปเห็น
หลบหน่อย
โอ้ย หลบหน่อยพระเอกมา
มันมันต้องไอ้เนี่ยที่ทำบ่อมาไอ้ตัวนั้นที่ให้มันกินให้มันกินตรงนี้กินแล้วขี้ใส่แล้วก็กวาดออกไปตากแดด
ครับ ตอนแรกอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะมันอยู่ตรงนี้แหละแล้วผมก็เลยย้ายตอนที่ไอ้มนมันล้มอ่ะก็เลยย้ายตัวนี้เข้าไปไว้ข้างใน
อันนี้เฉยๆเราไม่ได้มีความรู้นะพูดไป ข้างหลังมันจะเป็นรั้วที่สามารถ
ต้องเอาไว้ตรงนี้ให้มันกินตรงนี้
แต่ที่พอมันกินเสร็จฟางมันหล่นตรงเนี้ยเต็มเลย
ออกได้
เอาไม่เป็นไร มันจะตากแดดตากอะไรปล่อยมันไปมันเป็นปุ๋ย
ผมก็เลยเอาไปไว้ข้างใน
แต่ไอ้ขี้ขี้กับน้ำเยี่ยวมันต้องพี่ต้องกวาดต้องหาทางระบายไปนู่น แล้วไปทำกำแพงกันไว้ทำไมอ่ะกันเรื่องอะไร
กันลมกันฝนสาดด้านหลัง
กันยุงกัดวัวกัดควายเนี่ยนะ
อันนี้กันยุงครับกันแมลงอันนี้กันสัตว์เลื้อยคลานแต่ว่าแมลง
โอ้ยกันแมลงอะไรเนี่ย
ก็กลางคืนครับแมลงมันมาเยอะ
ตั้งแต่ค่อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาค่อยไม่เคยทำหมูมุ้งอย่างนี้ให้วัวควายอยู่อยู่สักทีมันก็อยู่ของมันเองอ่ะ
ลุง แป้งล่ำมันเป็นพิเศษไงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดานะ
พิเศษบัวพิเศษ
โอ้ยมันเกินไปมั้ง
มันเป็นลูกเขาแบบครึ่งครึ่งเลยนะ
ก็ทำ เอฟ ซี บอกว่าให้ทำกันแมลงกันยุงกันอะไร
อันนี้ก็เรียกว่ากินทั้งกินทั้งขี้หมกหมักหมมอยู่นี่ดูนะขี้โคงขี้โคลน
อันนี้มัน
อยู่ได้ไงแป้งล่ำ
มันจีแล้วก็ตัดออก
แม่เวลาบอกไม่ฟัง
แป้งตั้มพยักหน้าเห็นด้วยกับลุงแล้วน่ะ
เออ
ถูกไหม
ยก
ก็ทำหมักหมมไว้นี่เป็นค่อยค่อยก็ไม่อยู่นี่นะ
สะอาดครับเนี่ยมันเพิ่งดึงลงมาเฉยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าพ่อแม่ทำลายหนูเนี่ยอย่างเงี้ย
อุ้ย
พ่อ
เห็นไหมน่ะแป้ง
พ่อแม่
ไม่ใช่
ตั้มเห็นด้วย
ทำลายหนู
ใช่ไม่ใช่ทำลายหนูยังดีนะ
เลยน่ะ
อย่างเงี้ยต้องเอาเกลือให้เขามากินเขากินเกลือพวกเขาจะ
ไม่ใช่แปลงร่างเลย
นั่นครับห้อยอยู่นั่นครับมันเลียอยู่
อยู่ได้ เจ้าต้องใส่มือเจ้าให้เขากิน
มันเลียเป็นอยู่
วัว
จริงๆมันเลียกินครับ
บอกให้สอนวัวสอนควายไปงั้นน่ะ
ก็มันกินเป็น
ไหนทำให้ดูหน่อยดิเอาเอาเกลือมาให้มันกินให้กินยังไง
ใส่เกลือก้อน
ต้องเอาใส่มือมาเอาเกลือมา
เกลืออะไรครับ
เกลือกินเกลือแกงแล้วนี่แหละ
เกลือแกง
อ่าลุงช่าง
อ้าวเกลืออะไรที่เนี่ยอ้าว
ลุงช่างมีประสบการณ์นะ
ผมเกลือก้อน
เพราะว่าแกเคยเลี้ยงมานะ
โอ้
ก็มาถ่ายทอด
ยเนาะ แล้วก็บอกว่ารักแป้งล่ำ
ลูก
บ้ากระมัง แล้วก็เรียกลูกลูก
ลูก
อย่าไปชนกล้องพ่อนะลูกเดี๋ยวกล้องล้ม จะตีเลยไม่ทันขาดคำล่วงแล้ว
อาจารย์ใส่มือลุงอะทำให้เป็นให้ลุงทำให้ดู ลุงทำให้ดูหน่อย
วัวกับเกลือมันจะชอบอยู่แล้วกลัว
เออ
อย่าไป
โอ้
เออ
กลัวมันหมดให้มันกินอ่ะ
ยมัน เยอะเยอะ
เออเออเออ
มันไม่กิน
มากินลงมามันจะกินกับมือพ่อมันเลยเนี่ย
ไอ้แป้งลามาหาพ่อมันแล้ว
มันไม่กินอ่ะเชื่อไหม
แป้งลามาหาพ่อ
มันไม่เอาเลย
อ๋อเข้ามาหาพ่อเขา
ไอ้ลองลองใส่มือพ่อดิลองใส่
อืม
จริงๆไอ้พืชผมก็ไม่กิน
มือพ่อดิ ลองใส่มือพ่อดิลูกแป้งลามานี่มันมันก็ไม่
เนี่ย มันไม่กิน
กินแล้วกินแล้ว
กิน เดี๋ยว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 
แต่ว่าเกลือแต่เขาบอกว่าให้ให้ยัดเข้าไปในปากให้มันรู้จักก่อน
อ๋อ
ถูก
อืม
ป้าย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เล่น
มันก่อนเมื่อกี้
ใช่
ตัวนะแป้งลำเล่นตัวได้นะ
ป้ายแล้วเมื่อกี้ป้ายแล้ว
แล้วมันจะรู้จัก
มันหนีเลยมันหนีเลย
แต่ว่า
มาเนี่ยมา
มันคือเพื่ออะไรนะเกลือ
มามามา
เกลือเกลือแกงเขา
มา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 
ช่วยช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยอะไรช่วยอะไร
มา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 
เหมือนบำรุงหรืออะไรเงี้ย
ให้มันกินอาหาร
อืม
เรือช่วยมันกินอาหารง่าย
บำรุย บำรุง
มามามานี่มา เอาออกมุ้งนี่นะเฮ้ยเอาออกเลยเสือ
ว้ายอย่าเพิ่งออกอย่า
เสือพี่รอมาออกเลยนี่
อย่า
แอน
เลย
กิน
เดี๋ยวเหนื่อย
มันทำยาก
เอาออกนี่
เดี๋ยวเหนื่อยใช่
สั่งลื้อสั่งลื้อสั่งลื้อ
เอา ไปเอาค้อนปอนเรามาเดี๋ยวทุบกำแพงหลัง
โอ้ยมันทำยาก้
เอาแล ว
โอ้ยนี่ล่ะ
แอดชัย
มาลื้อลื้อลื้อ
ลื้อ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 
โอ้ยลุงไปไปลุยงานต่อไปลุงไปกลับครับไปลุยงานต่อ
มามาเช็ด ค้อนเขาเตรียมมานะครับว่ากามาทุบมามา
ยาว
มานี่จะมาทุบของเขา
โอ้ย
โอ้โห
ทุบไม่ออกนี่ทุบออกนี่
มันทำยากนะครับลุง
โอ้
ว่าที่ลุงมัน
อ้าวพูดแค่นี้ขี้แตกเลยเหรอ
มันตกใจแล้ว
แปลงลำขี้แตกเลย
ก็ให้เกลือทุกวัน
อ่ะนะโอ้บ้านถุงทองโอ้ยดูบ้านถุงทองเด้อ
อาหาร เกลือมุกใส่กับไอ้ฟางให้มันกิน
ดูนะบ้านถุงทองเป็นไงถุงทอง
ให้เขากินหญ้า
ถุงเงินถุงทองโอ้ยดูเอ๊ะติ๊ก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 โอ้ยดูดูดู
เอาเนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
งานดาบเกียรติที่หางเลย ใช่
นะโอ้ยดูดอกไม้งามเนาะ
ก็จะใส่บัว
อือหือเนี่ยค่ะ
ว่างๆนู้น
ก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะแล้วก็มีความ
ขยายก็ตายอย่าเพิ่งขยายเลย
ก็เลยเอาไว้ก่อนครับพี่ซีบอกว่าถ้าขยับมันจะร่วง
ฮาด้วยนะ ลุงแกก็ลุงช่างก็โยกไปอย่างนั้นแหละนะ
เลยเอาไว้ก่อน
เอฟ ซี โอ้เพิ่นปลูกต้นทุเรียนเยอะเนาะ
อันนี้ก็ตัดเนี่ยอันนี้เขาไม่ให้กิ่งออกเขาตัดออกเลยนี่กิ่งนี่นี่มันออกมานี่เนี่ย
ทุเรียนสามต้น ก็เอาไว้ก่อนครับให้มันแตกขึ้นมาให้มันฟื้นก่อนครับมันมันเกือบร่วง มันเพิ่งจะแตกยอดนี่ เมื่อกี้ใบมันแห้งหมดเลย
โอ้ยหยอกหยอกหยอก เอ้ยดูดูดู
ต้องเปิดประตูเปิดประตูลุงมันออกได้เยอะ
อ่ะลองเปิดดิลองเปิดดิโหรับรอง
เดี๋ยวก็มันก็วิ่งออกมาเลยแหละ
รับรองวิ่งเลยแหละ
ใช่พันหมอนทอง
นั่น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 มาแล้ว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 
ต้องอยู่ในแอร์ พันหมอนทอง
เอ อ
จำจำจำได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้านี่แหละที่
เอ อ
เขาลงมา มันก็จะยาวเลยคันนี้น่ะ
โอ้ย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 
ที่รอคอย ปล่อยถุงทองออกมา
ลุงต้องโดดได้แต่ออมเงินไม่กล้าโดด
อ่ะ เออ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 
เขาจะโดดตรงที่น้องแนนยืนอยู่ตรงนั้นมัน
เออเออเออโอ้โห
มันต่ำไง
โอ้ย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 
ถุงทองถุงทอง ถุงทองมานี่ถุงทอง
มาแล้ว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 
ถุงทองถุงทอง
โอ้
สนุกเลยทีเนี้ย
ทอง
เหลือแต่ออมเงินแหละที่ไม่กล้าลงมา
ออมเงิน ออมเงินไม่กล้ากระโดด
กล้ากระโดด
ถุงทอง ออมเงินก็เป็นผู้หญิงดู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 
อืม เอ้ยดู
เฮ้ย ออมถุงทอง
โอ
ถุงท้อง
ย ขนาดค่อยยังไม่ได้อยู่หรูขนาดนั้นนี่นี่ ค่อยยังไม่ได้นั่นนะ
ออมเงินรู้ออซ้อเป็น
อ้าวมามามา
อืม
ดูดูออมเงินดูออมเงิน
อืม
อยู่เป็นห้องกระเบื้องด้วยปูกระเบื้องด้วยแล้วเราเนี่ย
เอ้
กระเบื้องแอร์
ย
เออ
ฮะ
แอร์นั่นแหละ
ติดแอร์ด้วย
แอร์ปูกระเบื้องไงแล้วนะ
โอ
แน่แน่
้
เปิดยี่ห้าด้วยเป็น
แน่จะอิจฉานะแนน
โอ
ไงล่ะ
้
ก็
แนนอย่าอิจฉาแนนอย่าอิจฉา
ก็แม่เขาบอกว่าให้มันเย็น
ขนาด
สงสารน้อง
ขนาดป้าสวนผักเปิดยี่แปดยี่เก้านั่นนะอันนี้เปิดยี่ห้านะ
ครับ
โอ
อืม้
ต้องให้เย็น
อ
ไม่หอมใหญ่เลย
ื
ใครเนาะ
ม
ตั้งแต่เจอน็อกครั้งนั้นกลัวแล้วนะอาชัยเนาะ
ใครเนาะใครเนาะ
โอ้ยตอนนั้น เอฟ ซี ใจหายแล้ว เอฟ ซี บอกก็
อายุเยอะแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร่งแอร์เลย
สองปีแล้ว
โอ
ถุงทองเริ่มแก่
สองปี
้
แล้ว
สองปีเขาก็
อืม
ใช่
เท่ากับคนอายุสิบสี่สิบห้าแล้ว
อ๋อค่ะ
ดูเอาเงินดูเอาเงินแน่แน่
หนึ่งปีหนึ่งปีหมาก็เท่ากับเจ็ดปีมนุษย์
อ่ะ
เจ็ดปีใช่ครับ
ก็
หนึ่งปีมาเท่าเจ็ดปีมนุษย์เหรอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ใช่
ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ติดแอร์ครับเนี่ยเปิดแอร์ไปเข้าไปนอนนี่
ไหนนี่
อืม
แนน
ผมก็ผมก็เข้าไปนอนนี่แหละตอนกลางวันน่ะปกติ
เข้าไปนอนนี่ไปเมื่อวานตากแดดมา
มีคนมาอาศัย
อ่ะโอเคค่ะก็ลุงช้างก็แวะมาเยียนนะ
ก็จะนอนช่วงเย็นๆ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ